โทรบอกพี่ซันว่าขึ้นมาช่วยเก็บของหน่อย เพราะว่าไปต่อไม่ไหว
สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้เรากำลังสิไปเบิ่ง Miss Grand Thailand รอบตัดสินอ้ายตื่นเต้นแฮงบ่เคยไปเบิ่งอิหยังสิจักเทื่อเทื่อแรก ซื้อบัตรกัดเขียวไป สามพัน บาท แกรนด์ว้าว คนหลายพี่น้องคนในตัวงาม เลิศความพยายามของการมาดูมิสแกรนด์มันต้องต่อคิวอย่างนี้เลยเหรอเธอ โอ้ my god คนบักหลายพี่น้องเอ้ย
เข้ามาร่วมกิจกรรมเขาบอกว่าใช้แล้วใช้ดีมาก
พี่น้องเพิ่งเคยมาเบิงแบบนี้ แล้วคือเข้าถึงอารมณ์มาก
อีสานคือเครียดสุด
ใช่ อยากให้เพราะว่าแบบอยากไปยืนอยู่ตรงนั้น <laughs> คือแบบว่า
จริง
มันเลิศพวกคุณเก่งมาก
ใช่
พ่ออีกหนึ่งคน
ฉันให้กับหญิงฟ้า
จะยากจะจน
ไม่ไหว ใช่
อดจะทนเต็มที่ นางงามบ้านนอกคนนี้
โอ้ย ไม่ไหว ช็อตนี้คือ
จะกล่อมน้องพี่และแฟน แฟน
ที่เรียกป๊าป๊าคือศิลปินนะคะที่เขาเรียก
อุ๊ย
กลับมาไม่ร้องเลยเหรอ
แล้วก็ อยากขอบคุณแฟนคลับทุกคนค่ะที่ ตอนช่วงที่ฟ้าประกวดนะคะ Miss Grand Thailand บอกตรงๆว่ามีช่วงหนึ่งที่ โทรบอกพี่ซันว่าขึ้นมาช่วยเก็บของหน่อย เพราะว่าไปต่อไม่ไหว แต่ก็จะมีอีกหนึ่งกำลังใจที่ ทำให้เรารู้สึกว่า เราต้องทำให้ได้พิสูจน์ให้ได้
โอ้โห ประสบการณ์การมาเบิ่งนางงามมื้อนี้เป็นเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก เพราะว่าได้แรงบันดาลใจจากนางงามหลาย ๆ คน ก็คือดีมาก ดีใจกับ คนชนะ อุ้ม นางก็เก่งเก่งทุกคน ทุกคนฉันหายฉันหายค่ะใครแน่ใครนะ มันออกทางไหนได้กับพี่ แต่ว่าตอนนี้มันจะออกทางไหน ง่วงแห้ง <laughs> ประตูนี้ออกบ่ได้ นี่ก็ออกบ่ได้